สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะวันนี้แม่วีก็จะมาทำวิธีทำปุ๋ยนะคะบำรุงบอนสีตะละแม่กุสุมานะคะทำยังไงนะคะบำรุงยังไงนะคะให้มีใบสีที่เข้มงามนะคะลำต้นตรงอวบแข็งแรงนะคะบอนสีนะคะล้นกระถางเลยนะคะคุณผู้ชมแม่วีจะมีสูตรไหนวิธีไหนนะคะเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ และวันนี้นะคะคุณผู้ชมแม่วีก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูบอนสีตะละแม่กุสุมาค่ะนี่ค่ะโอ้โห ใบใหญ่สีสวยงามมากเลยนะคะคุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดูสิคะโอ้ยสีชมพูชมพูนะคะคุณผู้ชม สวยงามบาดตาบาดใจแม่วีมากเลยนะคะ โอ้โห นี่เลยจ้ะ นอกจากสีจะสวยแล้วนะคะแต่กอเยอะนะคะเป็น ล้นกระถางเลยนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูสิคะใบของเขานะคะโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยนะคะคุณผู้ชมโดนใจเลยจ้าสีชมพูนะคะสวยงามมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะแม่วีจะให้คุณผู้ชมมาดูนะคะ ตะละแม่กุสุมาค่ะ บอนสีไม้ประดับของเรานะคะ แตกกอเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะ นี่เลยค่ะ เนี่ยลำต้นเขาก็แข็งแรงนะคะ แตกกอเยอะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะแตกยอดแตกหลอดออกมาอีกแล้วนะคะ นี่เลยจ้า โอ้โห ใบของเขานะคะโอ้โห ใบเด้งใบสวยใบงามนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า แม่วีจะให้คุณผู้ชมมาดูกระถางนี้นะคะกระถางนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะใบใหญ่ๆนะคะคุณผู้ชม โอ้โห สีของเขานะคะ สวยงามนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะคุณผู้ชมแตกใบมาแล้วนะคะอ่าแตกใบเล็กๆค่ะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะ โอ้ย สีสวยๆงามๆแบบนี้นะคะดูแล้วก็ชื่นใจจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมนี่จ้า บอนสีสวยๆงามๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะแม่วีก็จะมาบำรุงด้วยสิ่งนี้เลยค่ะ บำรุงด้วยสิ่งนี้นะคะก็จะทำให้สีสวยโดดเด่นนะคะแตกกอเก่งเป็นพุ่มเต็มกระถางเลยนะคะคุณผู้ชม แม่วีจะมีสูตรไหนวิธีไหนนะคะเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะแม่วีก็จะใช้เป็นฮอร์โมนไข่นะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้ะฮอร์โมนไข่นะคะก็ทำได้ง่ายๆนะคะแม่วีได้ทำไว้ในคลิปก่อนๆนะคะคุณผู้ชม ฮอร์โมนไข่นะคะก็จะช่วยเร่งดอกเร่งโตนะคะให้งามไวนะคะคุณผู้ชมบำรุงต้นบำรุงดอกบำรุงผลนะคะให้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะคุณผู้ชมต้นไม้เจริญเติบโตเร็วนะคะนี่เลยค่ะ นี่ต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นนี่ค่ะเครื่องดื่มเกลือแร่นะคะก็จะเพิ่มความสดชื่นให้กับต้นไม้นะคะเพิ่มความแข็งแรงนะคะใบเด้งใบสวยใบงามนะคะเพิ่มสีสันให้กับบอนสีนะคะมีสีที่งามเข้มขึ้นนะคะคุณผู้ชมใบของต้นบอนสีนะคะหรือว่าจะเป็นตะละแม่กุสุมานะคะที่แม่วีจะใช้บำรุงในวันนี้นะคะทำให้ใบมีสีเข้มงามนะคะคุณผู้ชม แล้วก็จะเป็นมะกรูดนะคะคุณผู้ชมมะกรูดนะคะก็จะมีสารหอมระเหยนะคะช่วยขับไล่มดแมลงนะคะนี่ค่ะ สารหอมระเหยนะคะที่ตรงเปลือกมะกรูดนะคะจะช่วยขับไล่มดแมลงนะคะที่อยู่ตามกระถางเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามดแมลงนะคะจะเป็นตัวการนะคะทำให้เกิดเพลี้ยได้นะคะเพลี้ยขึ้นต้นไม้ของเราบอนสีนะคะจะไม่สวยงามนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมะกรูดค่ะช่วยได้ค่ะ จากนั้นแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำน้ำเปล่านะคะสิบลิตรเลยนะคะคุณผู้ชมนี่จ้า เมื่อวัสดุอุปกรณ์ครบแล้วนะคะแม่วีก็จะมาเริ่มทำขั้นตอนแรกเลยนะคะคุณผู้ชมขั้นตอนแรกก็จะเป็นฮอร์โมนไข่นะคะอ่ะสี่ช้อนโต๊ะเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะเร่งดอกเร่งผลนะคะเร่งใบให้เจริญเติบโตนะคะคุณผู้ชม สี่ช้อนโต๊ะไปเลยนะคะ ต่อไปเครื่องดื่มเกลือแร่ค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ สี่ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะเนี่ยใส่ไปเลยนะคะเร่งใบให้สีสวยนะคะใบเด้งใบงามนะคะคุณผู้ชมลำต้นแข็งแรงตั้งตรงเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า ต่อไปมะกรูดนะคะมะกรูดก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเอาแต่น้ำนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่เลยนะคะไล่มดไล่แมลงนะคะคุณผู้ชมเพิ่มสีสันให้กับใบของบอนสีนะคะเอาแต่ เอาแต่น้ำนะคะคุณผู้ชม ใส่ไปเลยนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะคุณผู้ชม จากนั้นเราก็นำไปบำรุงนะคะต้นบอนสีนะคะต้นตะละแม่กุสุมานะคะเพิ่มใบให้มีสีสันที่สวยงามนะคะคุณผู้ชม จากนั้นนะคะแม่วีก็จะนำนะคะ ไปใส่บัวรดน้ำนะคะเพื่อที่เราจะนำไปราดรดนะคะต้นตะละแม่กุสุมานะคะคุณผู้ชมเพิ่มสีสันให้กับต้นใบนะคะลำต้นเจริญเติบโตแข็งแรงเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมแม่วีก็จะ มาบำรุงนะคะให้กับต้นตะละแม่กุสุมานะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้าใบสวยๆงามๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมบำรุงเลยจ้าด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพิ่มสีสันนะคะเร่งการแตกรากแตกกอนะคะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า เมื่อเราบำรุงแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะบอนสีของเราก็จะได้มีใบที่เด้งสวยนะคะลำต้นแข็งแรงนะคะใบสวยงามนะคะคุณผู้ชมเพิ่มสีสันให้กับต้นบอนสีของเรานะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมนะใบสวยใบงามนะคะแตกรากแตกกอล้นกระถางเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับสูตรนี้นะคะแม่วีก็ใช้บำรุงอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเลยค่ะ นี่ค่ะใบของเขาก็จะได้สวยๆงามๆนะคะคุณผู้ชมดูสิคะใบสวยงามมากเลยค่ะ นี่เลยจ้ะคุณผู้ชมแตกรากแตกกอขึ้นมานะคะล้นกระถางเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลยจ้า สำหรับสูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะคุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้นะคะไปบำรุงต้นบอนสีนะคะหรือไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะบอนสีของคุณผู้ชมนะคะก็จะได้สวยๆงามๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะใบสีสวยลำต้นแข็งแรงนะคะแตกรากแตกกอออกมาเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมชมดูสิคะ เนี่ยกระถางเดียวนะคะนี่ค่ะแตกกอล้นกระถางเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองมานำไปทำตามนะคะสูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ค่ะสำหรับสูตรปุ๋ยสูตรนี้นะคะก็เป็นสูตรง่ายๆนะคะสำหรับบำรุงบอนสีตะละแม่กุสุมานะคะหรือไม้ดอกไม้ประดับอย่างอื่นก็ได้เช่นกันนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะก็จะทำให้บอนสีของเรานะคะมีสีที่เข้มงามนะคะแตกกอเป็นพุ่มนะคะล้นกระถางเลยนะคะคุณผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้ามีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะขอให้มีความสุขทุกวันค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ